ย้อนกลับมาทางด้านพระองค์เทพราชบิดาครับ มาแล้วครับ ร้องห่มร้องไห้มาหาเลยครับ
อะไรลูก เป็นอะไรลูกฮะ
ก็จะพี่
อะไร ไปสนิทสนมมาแต่เมื่อไหร่ล่ะลูก
ก็เอาไปที่มันแคบ
แล้วยังไงร้องไห้มาทำไม
ก็จะมีเพชรลุงมีการเข้าหอไปหาอีเมลวันนี้
เสด็จพ่อ กระหม่อมไม่ขอปฏิเสธ ที่กนิกาพูดมาคือความจริงแต่กระหม่อมฉันไม่ได้รักกนิกากระหม่อมรักเมียวดีนะพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องพูด พ่อก็รู้
เสด็จพ่อ
ว่าต้นสายปลายเหตุ มันมาจากใคร
เสด็จพ่อ
ยิ่งอยู่ ยิ่งทำให้อัปยศ ทหาร
พะยะค่ะ
ที่กล่าวไว้เมียวดีแล้วนำมันไป
ขอเดชะทรงได้โปรดเลยค่ะบัดนี้กำลังฐานแห่งไทยใหญ่ นำโดยมิงเยืองยกมาประชิดติดเมืองแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วจะเปิดเข้าไป
หน้าด่านเขาบอกมา
นี่ไงเพชร สิ่งที่พ่อกลัว
เสด็จพ่อ
แล้วใคร หน้าไหน ที่มันจะรับผิดชอบเรื่องนี้
กระหม่อมฉัน
หม่อมฉันเดียวดีผู้นี้ จะขอเป็นคนรับผิดชอบ การศึกในครั้งนี้ไม่
เดี๋ยวมาดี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 
เอาแล้ว
ปล่อยเถอะเพคะจะไม่ตายไปเลย
เสด็จพ่อ
พ่อขอใช้สิทธิ์ ในความเป็นพ่อ สั่งห้ามเธอ ตามนี้เนี่ยวันนี้ไป
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อทำแบบนี้ทำไมพระเจ้าค่ะ
พ่อทำทำไม เจ้ายังไม่รู้อีก ว่าสิ่งที่พ่อทำไป พ่อหวังดีนะเจ้า พ่ออยากให้เจ้าได้ดี
ไม่จริง
พ่ออยากให้เจ้ามีอนาคตที่ดียังไงลูก
ที่เสด็จพ่อทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะกระหม่อมฉัน แต่เป็นเพราะ ตัวเสด็จพ่อต่างหากลูก
เพชรลูก
พระองค์ไม่เคยเห็นกระหม่อมฉันเป็นลูก เสด็จพ่อยัดเยียดเมียมาให้กระหม่อมฉันก็ยอมแต่ง ตามที่เสด็จพ่อทุกอย่าง แต่เมียวดีเป็นสิ่งที่กระหม่อมฉันรัก เสด็จพ่อกลับให้กระหม่อมฉันอยู่ด้วยกันอีกอย่างหนึ่งเสด็จพ่อรู้ตัวหรือเปล่า เสด็จพ่อปล่อยให้นางไปออกศึก เหมือนให้นางไปตายในสนามรบ นางไม่ได้ตายคนเดียว ตอนที่เมียวดีตั้งท้องด้วย เด็กในท้องก็คือหลานเสด็จพ่อ คือลูกกระหม่อมฉัน
แต่พ่อหวังดีกับเจ้า
นี่เมื่อเสด็จพ่อ บอกว่ารักลูก ทำเพื่อลูก กระหม่อมฉันเพชรลูกนางจะมีลูก กระหม่อมก็รักลูกกระหม่อมฉันเหมือนกันกระหม่อมฉันจะขอตามเมียวดี ไปตายกับเบริการสนามรบเพชรลูกไปตายพร้อมลูกกระหม่อมฉันกระหม่อมทูลลาก่อนพระเจ้าค่ะ
พ่อไปอยู่นี่ เพชรลูก กลับมา เพชรลูก กลับมาฟังพ่อ ทำไมเจ้าไม่จะเข้าใจพ่อแล้ว
แล้วทำไมไม่เข้าใจลูกบ้างแล้ว
แล้วกูห่วงลูก
ผัวก็ไม่ทำกันแบบนี้แล้ว
กูทำว่าลูกมันผิดมั้งไง
ทำเพื่อตัวเองต่างหากวันนี้ต้องคุยให้รู้เรื่องเลย
กลับมาก่อนเพชรลูก
อีกาลงไป
จะกลับมา
ไป
พ่อหวังดีกับเจ้านะ
ทำไมเราพยัคฆราชคนเก่าคนเดิมหายไปไหน ทำไมถึงทำกันลูกแบบนี้มีไหมแทนที่จะบอกว่าลูกสะใภ้พ่ออย่าไปเลย มีแต่ผักใส่ไล่ส่ง
กูไม่อยากให้ลูกกูมีอนาคตแบบนั้น
เขากำลังจะมีลูกอะ ใจลูกในท้องของเมวดีก็คือสายเลือดของฝ่าบาททำไมถึงทำแบบนี้ไม่ห้ามไม่ปรามเลย
เป็นลูก
ไอ้สัส
อยากใคร
เอ้ยชื่อมาละ
แล้วกูผิดตรงไหนแล้วทำไมต้องไปด้วยล่ะ
ผิด ที่ไว้ใจ รู้ตัวก็สายไปแล้ว ทำไมอ่ะ
ผิดมากเลยเหรอ
ผิดสิอึดอัดก็ปรึกษากันไม่ใช่ไปโพสเฟซโพสไอจี
ลูกกูหมายถึงลูก
มันก็เป็นลูกเหมือนกันนั่นแหละ
เขาโปรโมทอยู่ว่าเขาโสด
ดีๆไม่
แล้วกูต้องทำยังไง
อีกาลง
กูต้องทำยังไงอะ
ไปตามเขากลับมา
ตามกลับมา
โทรก็ได้
โทรก็ได้
ไลน์ไปที่เขาบล็อกแล้ว
ลูก
พ่อขอโทษเขากลับมา อีกา มึงหยุดเลย มึงกับกูเลิกกัน
อ้าว
ไป อีกาไป
เฮ้